สวัสดีครับ ในคลิปนี้ผมก็จะมาสอนการหาพื้นที่ขอบเขตเมืองนะครับ หรือว่าเราเรียกกันว่า Urban Footprint นะครับ เราจะหาจากภาพดาวเทียม Sentinel หนึ่ง นะครับ แล้วก็เราจะทำการประมวลผลภาพโดยใช้โปรแกรม Snap กันนะครับ ในการหาพื้นที่ขอบเขตเมืองนะครับ เราจะใช้ดาวเทียม Sentinel หนึ่ง ที่เป็น Product Type แบบ SLC หรือว่าที่เราเรียกกันว่า Single Look Complex นะครับ แล้วก็เราจะเลือก Polarization ที่เป็นแบบ วี วี นะครับ แล้วก็ Sensor Mode ก็เป็นแบบ ไอ ดับเบิลยู นะครับ โดยข้อมูลเกี่ยวกับดาวเทียม Sentinel หนึ่ง นะครับ สามารถสแกน คิว อาร์ Code เพื่อเข้าไปดูคลิปที่ผมอธิบายไว้แล้วได้เลยนะครับ หรือสามารถดูที่ลิงก์ที่ description ข้างล่างนะครับ ก่อนอื่นเราก็มาดูวิธีการทำแบบคร่าวๆกันก่อนนะครับ เพราะว่าในการทำ Urban Footprint นี่จะมีขั้นตอนที่ค่อนข้างซับซ้อนนิดนึงนะครับ ก็มาดูไปให้เห็นภาพรวมกันก่อนนะครับ ว่าเราจะทำอะไรกันบ้าง เริ่มจากเราจะทำเราจะทำการดาวน์โหลดภาพทั้งหมดสองภาพ ก็จะเป็นภาพที่มีช่วงเวลาที่ไม่แตกต่างกันมากนะครับ จากนั้นเราจะมาเริ่มทำการ subset หรือ split นะครับ subset ก็คือการตัดภาพนะครับ ส่วน split ก็คือการการเลือกรูปภาพแบบ bird มาใช้นะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายตอนทำอีกทีนึงนะครับผม จากนั้นนำภาพที่ได้นะครับ มาทำการปรับแก้วงวงโคจรนะครับ หรือว่า Affine Orbit นะครับ ทีนี้เราจะทำการแยกเป็นสองส่วนนะครับ ก็คือ intensity นะครับ กับ coherence นะครับ โดย โดยเราจะทำอะไรก่อนก็ได้นะครับ แต่ว่าสุดท้ายเราก็ต้องเอาภาพมารวมกันอยู่ดีนะครับ งั้นเราจะเริ่มจากอธิบาย intensity นะครับ หรือการทำภาพ amplitude นะครับ เราจะเริ่มจาก calibrate ภาพนะครับ calibrate ก็คือการปรับแก้พิกัดนะครับ จากนั้นก็ทำการ deblur ครับ deblur ก็คือการต่อรอยภาพนะครับ เดี๋ยวพอเปิดภาพนะครับ เราจะเห็นว่าในภาพดาวเทียมนะครับ มันจะมีรอยเชื่อมต่อที่เป็นเส้นๆนะครับ การ deblur ก็คือจะทำการลบเส้นๆนั้นทิ้งไปนะครับ เสร็จปุ๊บเราก็ทำ multi looking นะครับ ก็คือการปรับค่าความละเอียดเชิงพื้นที่ของภาพนะครับ ให้เท่ากัน แล้วก็ทำ terrain correction นะครับ ก็คืออปรับแก้ให้เป็นระบบ ดับเบิลยู จี เอส แปดสิบสี่ นะครับ เสร็จปุ๊บเราก็จะมาทำแบบ coherence นะครับ ก็คือการทำ co-registration ก่อนนะครับ ต่อไปก็จะเป็นทำ interferometric coherence นะครับ แล้วก็ทำการ deblur แล้วก็ multi looking แล้วก็ terrain correction เหมือนกันนะครับ เสร็จปุ๊บเราจะทำอ่าเราจะนำทั้งสองภาพมารวมกันนะครับ โดยในขั้นตอน intensity นะครับ เราจะได้ทั้งหมด สอง ไฟล์นะครับ ก็จะเป็นช่วงเวลา หนึ่ง หนึ่ง ภาพ แล้วก็ช่วงเวลา สอง หนึ่ง ภาพนะครับ ส่วน coherence นะครับ ตอนเราทำ coorigin นะครับ มันจะรวมเป็นอยู่ในไฟล์เดียวแล้วนะครับ เสร็จปุ๊บเราจะมาทำ create stack นะครับ ก็คือการรวมทั้งสองส่วนเข้าด้วยกันครับ หลังจากที่เราทำ create stack เสร็จแล้วนะครับ เราจะทำการ band match ภาพนะครับ โดยการ band match จะเป็นสอง band match นะครับ ก็จะ band match ค่าเฉลี่ยกับค่า difference มานะครับ ค่าเฉลี่ยหรือ average นะครับ ก็คือการนำภาพ สอง ช่วงเวลานะครับ มาบวกกันหาร สอง นะครับ ส่วน difference ก็จะเอาภาพของช่วงเวลามาลบกันนะครับ เสร็จปุ๊บเอา band match ที่ได้จากทั้ง สอง นะครับ มา band match อีกรอบหนึ่งเป็น Urban Footprint ครับผม ต่อไปเดี๋ยวเราไปดูวิธีการดาวน์โหลดภาพกันเลยนะครับ การดาวน์โหลดภาพนะครับ เราจะไปที่เว็บไซต์นะครับ Copernicus Open Access Hub นะครับ พิมพ์เข้าไปใน Google นะครับ แล้วก็เลือก Open Access Hub นะครับ เว็บไซต์ที่เราจะดาวน์โหลดก็จะเป็นเว็บไซต์ sci hub dot copernicus dot e u นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ในใต้ description นะครับผม ก่อนอื่นให้เราทำการเลือกพื้นที่ที่เราจะทำการดาวน์โหลดก่อนนะครับ โดยพื้นที่ที่ผมเลือกนะครับ จะเป็นจังหวัดนครสวรรค์นะครับ ก็ทำการคลิกขวานะครับ แล้วก็ลากคลุมพื้นที่ที่เราต้องการนะครับ เสร็จปุ๊บเรามาดูที่ขีดสามขีดตรงนี้นะครับ เราทำการตั้งค่ากันนะครับ เราที่ sort by นะครับ เราจะเลือกที่ sensing date นะครับ เอ่อตรง order by ก็จะมีสองอย่างนะครับ descending กับ ascending นะครับ จะเป็นวงโคจรนะครับ จากนั้นนะครับ ให้เราทำการใส่ sensing period นะครับ หรือว่าช่วงเวลาที่เราจะค้นหานะครับ โดยผมจะใช้ช่วงเวลาเดือนที่แล้วนะครับ เพื่อจะให้ได้ภาพขอบเขตที่ใกล้เคียงกับปัจจุบันมากที่สุดนะครับ ผมก็จะเลือกช่วงเวลาตั้งแต่วันที่หนึ่งเดือนมีนา เอ้ยผมจะเลือกหนึ่งกุมภาดีกว่าครับ หนึ่งกุมภาจนถึง ยี่สิบแปด กุมภานะครับ จากนั้นเลือก Mission เป็น Sentinel หนึ่ง ครับ Satellite Platform ก็สามารถเลือกเลยครับไม่ว่าจะเอาจะเอา หนึ่ง เอ หรือ หนึ่ง บี ก็ได้นะครับ Product Type เราจะเลือกแบบ SLC นะครับผม รูปแบบเป็นแบบ วี วี นะครับ เป็นการรับส่งข้อมูลแบบ แบบแนวตั้งนะครับ Sensor Mode เราเป็น ไอ ดับเบิลยู นะครับ เพราะว่า ไอ ดับเบิลยู เป็นโหมดบนบกนะครับ จากนั้นเราก็ทำการกดค้นหาเลยครับ เอ่อ ต้องทำการล็อกอินก่อนนะครับ ผมมี ผมทำการล็อกอินไว้แล้วนะครับ ผมก็จะกดล็อกอินเลยนะครับ กดค้นหาครับ อ่า ผมมีคลิปที่อธิบายเกี่ยวกับ Sentinel หนึ่ง แบบค่อนข้างชัดไว้แล้วนะครับ ยังไงก็เข้าไปดูได้ใน คิว อาร์ Code ก่อนหน้านะครับ หรือไม่ก็ดูใต้ description นะครับผม เพื่อจะได้เข้าใจได้มากขึ้นนะครับ หรือว่าจะเข้าไปดูใน playlist YouTube ของผมก็ได้ครับ เป็น playlist การทำแผนที่ Folding Map นะครับผม ก็จะมี เอ่อ เกี่ยวกับการใช้ดาวเทียม Sentinel หนึ่ง ในการหาพื้นที่น้ำนะครับ ครับ แล้วก็ได้พื้นที่ที่โชว์มาอย่างนี้นะครับ ให้เราทำการดูที่เราคิดว่ามันค่อนข้างครอบคลุมนะครับ ผมก็จะเลือกนี่ครับ เพราะว่าครอบคลุมนครสวรรค์ค่อนข้างเยอะนะครับ จากนั้นให้เราให้เรามาเลือกที่ฝั่งซ้ายนะครับ พอเราเอ่อคลิกไปที่แผนที่ครับ จะสังเกตได้ว่ามันสว่างขึ้นนะครับ ก็คือจะเป็นพื้นที่ของพื้นที่นั้นนะครับ เราก็เลือกเลยนะครับ ก็เอาเป็น อันนี้ก็ได้ครับ วันที่ ยี่สิบสอง ครับ ก็ทำการกดดาวน์โหลดได้เลยนะครับ กับเราจะเอาอีกวันหนึ่งที่ใกล้ๆกันนะครับ อยู่ในช่วงเวลาเดียวกันก็ได้นะครับ นี่ครับ ผมก็จะเลือกอีกอันหนึ่งเป็นวันที่สิบนะครับ เพิ่งห่างกัน สิบสอง วันครับ ที่เราต้องทำการเลือกที่ไม่ต่างกันมากนะครับ เพราะว่าเราจำเป็นต้องใช้ภาพสองภาพนะครับ คล้ายๆกับการทำ Photogrammetry นะครับ เพื่อให้เพื่อให้เห็นแบบสามมิตินะครับ แต่ที่เราไม่เอาห่างกันมาก เป็นเพราะว่าถ้าเราทำห่างกัน ทำในช่วงเวลาที่ห่างกันมากนะครับ อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะครับ ใน ใน หนึ่ง เดือนนะครับ เช่นอาจจะมีการ เอ่อสร้างถนนเพิ่ม หรือว่าอาจจะมีการทำการเกษตรเพิ่มเติมอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็พยายามหาช่วงเวลาที่ไม่ห่างกันมากนะครับ เดี๋ยวพอดาวน์โหลดเสร็จต่อไปเราจะไปเริ่มทำกันในโปรแกรม Snap กันนะครับ